เย้ แต่งแล้วนะ เย้ ออกเรือนแล้วนะ เย้
ระวังนะดี
ที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นของทั้งสองครอบครัวณสถานที่จัดเลี้ยงโรงแรมวันนี้เป็นวันดีในระหว่างนี้ทุกท่านสามารถรับของว่าง
ก่อนดีรับก่อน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 
ต้องได้ซองก่อนลูกต้องได้ซองก่อน
รับก่อนต้องรับก่อน อย่าปล่อยนะถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ให้
เปิดทางให้ได้ไหม
เปิดทางให้ได้ไหม
เปิดทางให้ได้ไหมถ้าเปิดปล่อยได้เลย โอเค
ไปเลย น้องน้องน้องไปนะครับ
บ๊ายบายไปแล้วเพื่อนไป ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ที่เราก็เอาเนี่ยไปอยู่ข้างหน้าแล้วก็
วันนี้อิ่มแน่เลย
เดินแบ่งเป็นสอง
เดินไปกันนะ
หยอกหยอกครับ
นี่ยังมี
นี่ยังมีนี่ของจริงอยู่นี่ของจริงอยู่นี่
จริงอยู่นี่จ้า
นี้ทำไงดีครับ
ถามว่า จะมีน้องเลยไหม
อ๋อ
เดี๋ยวต้อง
โอ้ย
ก็จะต้องมีครับมี
มีเลยนะ
สุขภาพ
บอกว่ามีน้องเร็วๆนะคะลุงเจมส์ โอเคค่ะ
อันนี้ ให้เลย
ให้สิคะ คุณเจมส์คะไม่ตรงยังค่ะ
โอเคผ่านครับ
ง่ายดี
เดี๋ยวเราว่าหลังๆผมน่ากลัวหลังๆดิดีจังเลย
หลังๆนะ
นั่นไงอีกหลายด่านเลย
นี่หลายด่าน
อีกหลายด่านเลย เพื่อนเจ้าสาวเยอะไง
มีเยอะ
มีเยอะเลยเดี๋ยวไปอีกต่อ
อีกตอน ไปดักข้างหน้าอีกรอบหนึง
เพื่อนเจ้าสาวเยอะไง
ได้ยินให้พี่อ๊อฟตอบกลับทำยังไงก็ได้
ตะโกนไง
ตะโกนไปเลย
ตะโกนสิ ฝั่งนู้นเราฟังเสียงนะครับ
พี่บ๊อบ
ป้าจำไม่ค่อยบอกด้วยสิ
เอา
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินด้วยรู้ได้ไง
บลูทูธมา พี่เจมส์รักป๊อปนะครับ
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
พี่เจมส์รักป๊อปที่สุดในโลกเลย
เอ้ย
รับเลย
อันนี้ให้
ได้เลยให้ทองพอไหม
เพื่อนเจ้าสาวกะจะดุซะหน่อย
บอกไปไหมไม่รู้ผมไม่รู้
เบาไหม
ไม่รู้
เบาหรือเปล่าเบานะ ไม่เพิ่มอีกซองเหรอ
เสียเจมส์เสียเจมส์
เสียเจมส์เสียเจมส์
เสียเจมส์
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นั่นแอม แอมรอเลย
พี่เขาแบบขอยากๆหน่อย
คำถามเดียว
ออกแรงหน่อยขอออกแรงหน่อย
ขอออกแรง
ขอแรงๆหน่อยเขาชอบเขาไม่ได้ออกกำลังกายเลย
ไม่ออกกำลังกายหรอ
ไม่เคยออก
เขา
ส่วนตัว
มาดามก่อนเลย ป๊อปชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุด
อ๋อ เอาช่วงไหนอ่ะ
เอานะเว้นวรรคนานมาก
มีช่วงด้วยเหรอ
ที่บอกว่าเอา
ป๊อป
แล้วก็เว้นวรรคที่ดังอยู่
กลัวตอบความจริงเลยดิ อ๋อป๊อปชอบ กินบุฟเฟ่
โอเค ได้ถือว่าถูก
ชอบของกิน ชอบ
แล้วขอ reaction ของเวลาแบบเข้าปากหน่อย reaction จะมี reaction หนึ่งที่ทุกคนจะแบบ รู้กัน ขอแบบ reaction ดังๆนะ
เอาเร็ว
กินเหรอ
กินแล้วอร่อยทำไง
แล้วอร่อยอ่ะ
ทำได้ดูเมียทรสทำเร็ว เอาเร็วติ้งหน่อย
เขาไม่ได้ให้มาเชียร์เขา
คนละหวัง
เหมือนเราเขาเลยเนี่ย
มันอร่อยจังเลย ต้องให้เขากินโชว์อ่ะถึงจะ ให้ผม
มันมีแค่คำเดียวเท่านั้น
มีคำเดียว
นึกไม่ออกเพราะว่าเขากินอะไรก็อร่อย นี่
เอาแบบยังไงนะเสียงยังไงนะ
ข
ออีกรอบ
อร่อยเลย
โอเค
ครับ
เขาให้มาต่อรอง
ไอ้กบ
เดี๋ยว
พอหรือเปล่าต่อรองดิ
อ๋อไม่พอ
เจมส์
เดี๋ยวมา
ต่อรอง
ต่อรองหน่อยต่อรองหน่อย
อันนี้เจ้าสาวจ้างมาอีกทีนึง
ให้เยอะแล้วนะหมดงบแล้วหมดงบแล้ว
มันงบ
ขอใช้แรงแทนได้ไหมเพื่อจะเปิด ประหยัดงบให้ประหยัดงบให้
โตฝั่งหนึ่ง
ประหยัดงบให้เนี่ย
จะให้ทำอะไร
ก็ขออีกแค่หนึ่งซอง
เอาได้
พี่หาง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
เพื่อนเจ้าสาวสกัดจำได้ไหมให้อีกซองหนึ่ง
เฮ้ยพี่กบ
สักสามที
เอาเลยเพื่อนเจ้าสาวทำเลยครับ
ไม่ใช่เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว
พี่กบ เพื่อนเจ้าบ่าวพี่กบ
ช่วยกันดีครับ
เวลา เวลา
ช่วยกันดีช่วยกันมาเร็วมาเร็ว
เอาเวลา
เอาเลยนะ
เอาไงนะครับ
เอาตะกี้เสนอเอาท่านั้นเลย
ไม่เมื่อกี้พี่กบทำท่าไหนล่ะท่านั้นแหละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่เหรอ
ทำได้ทำได้เอ้ย สองสาม
เย้
ไปครับไป
ใช่ไม่น่าเลย
ไม่รู้ตีก็ไปแล้วแหละ
เจราจาไม่เก่งเลยพี่กบอ่ะ
เขาบอกว่า
เรื่องมันช่วยเขาแบบ
พี่กบว่าเจ้าสาวจ้างมาอีกที
กะว่าจะให้เพื่อนเจ้าสาวสะกดจำเป็นไงล่ะโดนนี้
เออ
รู้ยังเหลืออีกสอง
ก็ได้จ่ายซองน้อยสุดใช่ไหม
ส่งได้
เออใช่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น
ไม่โดนเองดอก
ถามอะไรดีอ่ะ
โอเค
เลยอีกสองได้โอ้
น้ำหนักล่าสุดของพี่บ๊อบเท่าไหร่
50ถูกแล้ว นี่เขาช่วยเต็มที่นะ
57
พูดดังพูดดัง
ชัวร์ไหม จริงหรือเปล่า
ตะโกนถาม
เออถูกเปล่าถูกไหม
ไม่ถูกด้วย
พอ57เดี๋ยวเขาเลย
โอ้ใช่ใช่ใช่
ไม่น่าจะใหญ่ ไม่น่าจะถูกเพราะ57นี่คือแบบเท่าชั้นเลยนะ
กบง่ายไป
อ๋อ
ง่ายไปแล้ว
ง่ายไป
ง่ายไปแล้ว อย่าเอาสะกดจำนะรอบนี้อ่ะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
โอ้โหเลย
เมื่อกี้ก็งงแบบว่า
รอบนี้เพื่อน
จะช่วยเขาอะไรจะช่วย
เขาเรียกว่าทำธุรกิจขนมนี้ตัวเอง
ไม่บางทีเน้น entertain ไม่เน้นกำไรพี่กบเน้น entertain
จะยากเอาเรื่อง
อันนี้ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากขอค่าปิดปาก8 ซองตามวันเกิดเจ้าสาว
โอ้
ขอค่าปิดปาก
สุดคือด่านนี้
โหดโหดโหด
ไม่ได้
16 ซอง16 ซอง
16 ซองไป
โอ้โห
ก็วันเกิดเจ้าสาวที่
ทำใช้แรงงานทดแล้วก็ให้ซองน้อยลงได้ไหม
ไม่ได้
ใช้แรงงาน
ใช้แรงงาน
สแกน
ได้สแกนได้
เออ
แต่ก็
สแกน
ขอค่าปิดปากเพราะความลับเยอะมา
ความลับเยอะนั่นไง
ยอมไหมยอมไหม
แบ่งกันเลยเอา
แปดแปด
สมมติถ้ามีงบเท่าไหร่อ่ะสี่ซอง
เออเนี่ยพี่ให้แย่งกัน สองคนเนี่ย
ได้
เสียสละเองเอาให้เลย
เฮ้ย
เพราะว่าเรา
ขอบคุณค่ะไปเลยค่ะ
ไปเลยเธอ
สรุปเจ้าบ่าวไม่ต้องกลัวไม่ต้องช่วยเจรจาหรอกเพราะว่าเจ้าบ่าวใจป้ำ เจ้าบ่าวใจป้ำ
ค่อยเดินเข้าไปหาเจ้าสาวนะครับครับค่อยเดินเข้าไปเลยครับ
แล้วพี่เจมส์พวงมาลัยเหมือนพี่แม่เลยอ่ะ
ไปเลย
ใช่
เนี่ยเหรอ โอเคโอเค เอา
หัวเราะหัวเราะ
พี่ป๊อปเต็มหน้าสวยๆยิ้มหลังตรงๆ โอ้เอาแล้ว
ส่งสัญญาณแล้ว
ส่งสัญญาณ
ดูเจ้าบ่าวจะ
พี่ป๊อปยิ้มสวยๆหลังตรงๆด้วยนะ
มองกล้องนี่ ทำหน้าดีๆหน่อย
โบราณไม่ได้มียาแดงไม่ได้มีเบตาดีนนะคะ เจ้าบ่าวดูทรงแล้วจะหาเก่งและจะเก็บเก่งด้วยนะคะเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะหาเก่งเก็บเก่งยังไงคนดูแลก็คนนี้ค่ะ หลังจากนี้นะคะเจ้าสาวเจ้าบ่าวเน่ารักมาก นะคะแต่ ตาของจ้องอย่างเดียวเลย ช้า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 ภาพเนี้ยข้างหลังยังมองไม่เห็น โอเค ตั้งใจตั้งใจดูแล้ว เชิญค่ะคุณป้าเป็นบุคคลสำคัญของหลานสาวคนนี้เปรียบเสมือนคุณแม่อีกคนหนึ่งคุณป้าเลี้ยงหลานมาได้อย่างดีงามมากๆเลยค่ะ วันนี้หลานทั้งสองขออนุญาตยกพานธูปเทียนแพนะคะได้ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจขอ
รู้สึกว่าการ
แบบทุกอย่างอยู่ใน control เปิดเพลงที่แบบ
เป็นกุศโลบายคุณพ่อบอกว่า
คุณพ่อสุนทร นะครับชูสว่างคุณแม่อ้น คำพา
ขอเสียงปรบมือค่ะ ไม่ชัดเหรอคะ ไม่ชัดค่ะ รอบนี้ให้เจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวหน่อย ยื่นอกขึ้นมาทันทีเลย เจ้าสาวขาพร้อมนะคะ1 2 3ฮึบ
แล้วเขย่ากันนะขนาดนั้นแล้ว มันยังไม่ได้นั่นอ๋อมันเป็น มันเป็นจุกพลาสติก
สำหรับการรินแชมเปญนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองซึ่งคู่บ่าวสาวจะช่วยกันประคับประคองพร้อมจะเริ่มต้นชีวิตคู่ ขอบคุณท่านผู้
ไม่อยากได้ดอก
ไม่อยากนะ
นก ใช้มือผลัก เอาให้หมดเลยซ้ายขวา เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ แรงก็อาจจะเยอะกว่า
คุณชมพู่ครับเรียนเชิญครับ ใครโสดก็มานะครับ
1 2 3ค่ะ เข้ามือแบบไม่ต้องสืบเลยเชิญค่ะ
ไม่ได้เหรอเนี่ย
ขออนุญาตถาม
แล้วมันเป็น prop เฉยๆถึงไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าไม่อยากแต่งนะจ๊ะ
คนสวยท่านนี้ว่าเป็นเพื่อนของเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวคะ
โอเคโอเคโอเค
เป็นเพื่อนของเจ้าสาวค่ะ
นี่ผู้ใหญ่อยู่ทั้งนั้นเลยนี่
โสดโสด
กดดัน
สักขี
อยู่
เปล่า
พยานสักขีพยานเยอะ
ทางนี้ใช่ไหมคะ อยากจะให้ อวยพรเจ้าสาวสักเล็กน้อยเราได้ครอบครองช่อดอกไม้นี้ช่อดอกไม้แห่งความสุขความรักความ
ถ้างั้นต้องพยายามหางานแต่งไปบ่อยๆ
เป็นการกดดันในตัวนะ
ยินดีของเขาทั้งสองคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ อยากให้คู่บ่าวสาวนะคะคงรักกันนานๆแล้วก็ อยากให้มีเบบีมีหลานให้อุ้มไวๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็พ่อนางงามอะนะคะ
อันนี้ ยังไม่เมานะคะยังไม่เมาวันนี้ยังไม่เมา